Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาเบียตายายทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับอยู่ใน อ่ามินิเกมที่ชื่อว่า Speed Run นั่นเองนะครับผมยู Speed Run สี่นะจ๊ะก็แค่เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไม่ให้ตกลงไปตายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้มาเล่นคนเดียวนะก็ช่วงนี้ติด Roblox <laughs> มีอะไรให้เล่นดีนะแบบมีอะไรฮาๆเล่นเยอะนะแต่ว่า Minecraft ก็มีให้ลงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็มาให้ดูกันแน่นอนนะครับรับรองว่าไม่หายไปไหนนะจ๊ะเกมอื่นก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาแวะเวียนกันมาวนไปวนมานะครับโอ้โห โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปละ ดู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  วิ่งเข้าไปเอเอวิ่งเดี๋ยวเอชูฮู โดดโดดโดดนี่ข้าไปเล่นอ่าวิชาตัวเบาจากสำนักกังฟูมาข้าคือ The Flash The Flash เรียนกังฟู What the fuck อืมเอ้ยตาย <laughs> ชนตายง่ายๆเลยโอเคไม่เป็นไรแล้วไม่ The Flash ผู้ไม่โยนหอเรากำลังเอาติดบั๊ก <laughs> นายนายเราติดบั๊กนะ นาย ติดบั๊กกันไปหมู่คณะ โอเคลงมาได้แล้ว นี่นะครับเราคือ The Flash นะครับเราต้องควบคุมพลังของเราให้ได้ I'm the Flash I am the Flash I am the Flash กระโดดดึง เฮ้ยถ้ามีเหตุนี่มาริโอเลยนะ <laughs> เฮ้ยตื้อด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 ื้อ มินิเกมแรกๆเราไม่ต้องเบรกก็ได้ฮะมันยังง่ายอยู่ไม่ไม่ใช่มินิเกมหมายถึงด่านแรกๆอ่ะนี่ โซชิลนั่นเองนะครับเราก็วิ่งเข้าประตูนี้ก็จะไปด่านต่อไปอุ๊ยนี่เป็นทะเลทรายว่ะ อืมฮึบอ่าขึ้นไปเลยตะบองเพชรห้ามชนนะครับห้ามชนอะไรเลยเนี่ย เพลงเพลงเพลงตื่นเต้น เฮ้ยโอ้ยได้ห้ามชน <laughs> วิญญาณตกมาข้างล่างแต่แต่ศพกระเด็นไปดูละ เฮ้ยเออ นี่ฮะผลของการชนต้นตะบองเพชรก็เป็นแบบนั้นแหละกระบองเพชรไม่ใช่ตะบองเพชร พูดซะ โบราณใช่ นี่มันให้เก็บการ์ดเอ้ยมันต้องขึ้นข้างบน <laughs> กระโดดลงมาเฉยไม่เป็นไร ด ทำไมเมื่อกี้มันไม่วิ่งมันแบบ โอ๊ยตกน้ำตกน้ำก็ตายนะ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเอ้าโดดเร็วไป <laughs> ส้นเท้าโดนปลายหนาวก็ตายนะ ไม่เข้าใจว่ามันเป็นบ่อน้ำกรดหรือไงโดนแล้วตัวแตกอะ วิ่งเข้าไปวิ่ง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 นั่นแหละทำได้ดี ถือว่าสวยอ้าโดนไม่ถึง การรีบโดดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้มีคนอยู่เลเวลสอง สามคนเนี่ย ไปไปไปเราจะไม่หยุดแค่เลเวลสอง เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีคนเลเวลนำนำกับพวกเราแล้วเหรอ เออไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยข้ามไปได้แล้วอึ๊บเออ น่าจะยังไม่มีคนเล่นนะฮะเวลานี้ เด็กๆอาจจะไปเรียนพิเศษอะไรกันหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอ๋อผ่านแล้วจ้าวิมันด่านอะไรเนี่ยสีม่วงๆตื้อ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  วิ่งเข้าไปเอออย่าหล่นอย่าหล่น เฮ้ยมีคนหล่นไปแล้ว คือมัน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 แย่ตรงอย่างหนึ่งฮะมันคือมันจะกระเด้งไปกระเด้งมานะ ก็ไม่รู้ทำไมเอาเราเราไม่ได้เก็บการ์ดอ้าตก เพลงมันตูตอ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 ตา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  เฮ้ยโดด ดูแฟนวิ่งเข้าไปดูแฟนเป้าหมายอยู่ข้างหน้าพุ่งตรงไป ผมอยากเห็นคนไทยบินได้นั่นเป็นพี่ตูน ฮึบ อึด ฮึดนี่เราข้ามมาเลยฮึดอ้าอันนี้อันนี้ผิด <laughs> ลืมลืมมันต้องโดดเนี่ย ต้องไปขวาก่อน เฮ้ยผ่านแล้วอ้า <laughs> วิมาถึงได้แหละวิคิตตันคิตตันสวย ว้าวเอาสิง <laughs> สิงเข้าคิตตันไปเลยโอเคเราจะไม่รีโหลดเราต้องผ่านไปให้ได้ไปเลยโอ้โหด่านนี้ค่อนข้างแบบอึมครึม อุ้ยอุ้ยเอียงทางเอียง อุ้ยเพลงเพราะเพลงเพราะอุ้ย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 ทางเอียงทางเอียงเอ้ย โดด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 อึด อย่าอย่าเอียงอย่าเอียงโอ้โหทางทางทางมันแคบจังวะทางมันแคบทางมันแคบ เฮ้ยอันนี้ห้ามโดนห้ามโดนเพชรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผ่านผ่านในรอบเดียว เข้าไปดิเอออุ้ยนี่ด่านอุ้ยชอบชอบด่านนี้แบบ ดีไซน์สวยอ่ะ อ๋อโดดโดดเอง <laughs> เฮ้ยเราโดดข้ามมาตรงนี้ได้เลยนี่เป็นทางลัดครับทางลัดเฮ้ยอย่าหล่นอย่าหล่นเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่าหล่นอ้าอุ้ยเบรกทันดีนะเบรกทันอึด เฮ้ย เฮ้ยข้ามไปข้ามไปเอข้ามตีแฟตข้ามเอเฉยเลย เอคือใครครับอือ เฮ้ย นี่รอบเดียวผ่านอีกแล้ว นี่อุ้ยโอ้เรามาอยู่ในโอ้ทวีป แอนตาร์กติกาหรือเปล่ามีเพนกวินด้วยนี่สวัสดีครับคุณเพนกวินสวัสดีครับสวัสดีครับอืมขนตาสวยนะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขากระโดดลงน้ำเหมือนกันนะอันนี้เป็นแบบน้ำแข็งแบบมันจะกัดก่อนตัวเรานะฮะ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะถ้าเราอยู่แบบในน้ำน้ำเอ่อที่ที่เย็นจัดอย่างเช่นน้ำแข็งหิมะอะไรเงี้ย ถ้าอยู่นานเกินไปอ่ะมันจะกัดก่อนจนแบบ เป็นแผลน้ำแข็งกัดนะฮะอาจจะเคยได้ยินกันนะฮะ ก็ สมมติแบบ หูอ่ะหูเราไม่ได้ใส่ที่ครอบหูใช่ไหมแล้วมันเย็นจัด หูเราอาจจะเน่าได้เลยนะ หรือแบบขารองเท้าเราที่แบบ ไม่ได้ให้ความอบอุ่นเพียงพออ่ะแล้วขาเราเย็นจัดอ่ะอาจจะถึงขั้นต้องตัดขาเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ ใครอยากรู้ก็ลองได้นะครับไม่ใช่ห้ามลองนะฮะ เป็นห่วงนะครับอ้าว เอ้า <laughs> สะดุดปลายเท้าตาย โอ้ยคลิปนี้มีความรู้เฉยแม่เอาใหม่เอาใหม่ โดดเข้าไป The Fat The Fat วิ่งบนน้ำแข็ง อาจจะลื่นหัวแตกตายได้แบบเมื่อกี้ คุณเพนกวินสวัสดีครับเออสวัสดีครับคุณเพนกวิน เฮ้ยสไลด์คอ <laughs> น้ำแข็งมันลื่น เฮ้ยอ๋อตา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  อ่าเราไม่เก็บครับการ์ด ถึงแล้ว โอ้นี่ด่านเลยเนี่ย สีลุง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันเพลงไอ้นี่เนียนแคท อือหือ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  เอ้ยโดดแล้วกูหยุดทำไม <laughs> มันไม่โดดต่อเมื่อกี้ปล่อยคีย์บอร์ดเนี่ย เฮ้ยโดดทึบปึ๊บทึบทึบนี่ฝึกวิชามาฝึกวิชาตีลังกาตีลังการ้อยตลบตีลังการ้อยตลบ ถ้าใครกลัวหล่นก็ ก็อันนี้ได้นะเบรกเบรกแบบนี้นะครับเปลี่ยนทิศเบรก ผมเคยเล่นเคยเล่นอยู่เฮ้ย โดดซ้ายโดดขวานะฮะจะช่วยได้นะฮะจะทำให้ง่ายขึ้น แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่จำเป็นอันนี้ไม่จำเป็นนะฮะ เฉพาะใช้เฉพาะทางที่แบบมันติดติดกันจริงๆเฮ้ย อันนี้ต้องโดดป่าวะ เฮ้ยยะเฮ้ย ยะ เฮ้ย ยะ โดดอืด จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วถึงแล้วนี่ เฮ้ย ด่านนี้นะครับ ด่านนี้พี่จำได้ว่าพี่เล่นไม่ผ่านใช่หรือเปล่าที่เคยเล่นตอน stream พี่ขวัญ น่าจะตันอยู่ตรงด่านนี้โอ้ยตก พูดไม่ทันขาดคำ คือมันเป็นทางกลมๆครับมันเดินยาก ถึงด่านที่สิบนะฮะ ตื้อๆเพลงเดิมหรือเปล่า รู้สึกจะมีอยู่ประมาณสองสามเพลงแหละ ไม่น่าจะมีเยอะ เฮ้ย เฮ้ย หยุดหยุดหยุด <laughs> ตกบ่อสารเคมีอันนี้ make sense นะฮะ ตกบ่อพิษ เฮ้ย ตกบ่อพิษงี้เราอาจจะแบบฟื้นขึ้นมาเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ก็ฮาร์ลีควินได้นะฮะ ใครเคยดูมั่ง Suicide Squad นะฮะ ไม่ดูนี่พลาดนะ หนังแบบสนุกมาก แล้วก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไร โอ้ย เลยตายกับพูดมาก แต่ตายไปพูดมากเงี้ย <laughs> ด่าตัวเองก็เป็น เฮ้ย ไม่ ไม่ ฮัลโหล เฮ้ยอึจ๊ะ อืม วิ่งเข้าไป วิ่ง เฮ้ย เลยอีกแล้ว เฮ้ย อึด อืม โดดไต่ไปบนท่อ อือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ถึง เออ เรารีบเกินไปนะฮะ เราก็จะตายอย่างนี้ มีจุดจบที่ไม่สวยงาม <laughs> ตัวแตกกระจาย เป็นบล็อกเลโก้ เราบอกนี่มันเอามาจากเลโก้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวมันก็คล้ายๆเลโก้ โอ้เลยอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย คุณเลยกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย เราอยู่ด่านนี้คนเดียวเหรอ ไม่มีใครด่านนำเราเลยอะ เฮ้ย อ่า คราวนี้ไม่หล่นเว้ย คราวนี้ไม่เลย เฮ้ย เบรก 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 เฮ้ย ข้าม ข้าม เฮ้ย เฮ้ยหล่นดันสุดท้ายโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปัจจัตตา อืม ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น ทำดี ทำดี <laughs> โอ้ย ให้ตายเถอะพวกคุณ ยากไปไหน เฮ้ย อันนี้เราแทบไม่ได้เบรกเลย เฮ้ย อย่าล่น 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 <laughs> รอดได้ไงวะ เฮ้ย เมื่อกี้รอดได้ไงอ่ะ โคตรปาฏิหาริย์ <laughs> เฮ้ย อันนี้ต้องไม่ตาย อันนี้ต้องไม่ตาย อันนี้ต้องไม่ เอ้ย ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้ว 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 โอ้ มาถึงด่านไอ้นี่ แบ็กมา ภูเขาไฟ โอเค งั้นเราจบไว้แต่เพียงด่านนี้ก่อนนะครับ เราก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เราจะมาวิ่งกันต่อเนี่ย ไม่รู้จะถึงไหนนะ โอเค ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย โย่